โอเคครับผมวันนี้เราจะมาอัดเกม Happy Wheels อีกแล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ Happy Wheel คลิปนี้ก็ Happy Wheel อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Pogo Fight อย่างเดียวนะครับ จะไม่เอาแบบอื่น มา หากันเลย นี่เจอกันเลย Pogo Fight PT 1นะครับ Play now นี่เราจะใช้ตัวนี้นะครับผม มา ไหนลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไร โอ้อ๋อฮ่าฮ่าแบบนี้แหละ easy บอกเลย โอ้ย ไม่ค่อย easy เท่าไหร่ แต่ก็ อุ้ย ได้อยู่ นี่นะ <laughs> เอ้ยเจะฮึบ นี่ โอ้ ใจ โอเคครับผม เราจะไปแมปที่2กันเลยดีกว่าครับ ลองตามหาดูสิ โปโก้ โปโก้ จะมีไหมนะ นี่ Pogo Fight V 1 1 1.1 นะครับ ไหน ไม่รู้จะเป็นเหมือนเดิมไหมโอ้ อะไร noob เฮ้ย หาว่าผม noob อ๋อ ถ้าหากเราผ่านนั้นได้ เออเดี๋ยวอยู่เฉยๆลุงยังมาฆ่าผมเลยนะครับ เออจะไอ้หนุ่ม เอาละไอ้หนุ่ม เอ้ย ออกไปนี่ เป็นไง ฆ่าเด็กหนุ่มโดยไม่ใช้อาวุธ แต่ลุงใช้อาวุธกับผมอ่ะ ลุงทำไมทำแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องผ่านให้ได้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันอันตราย เฮ้ย ลุง ทำไมนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งครับ ถ้าหากผมสร้างเกมเป็น ผมจะสร้างแมปตัวเอา แล้วทำไมมันโดนเรา เดี๋ยวอะไรอยู่ที่ตูด ออกแตกแล้ว ฮึบ มา โอ้โหขา โอ้โห ลุง เอาดาบออกไป เอ๊ะ โอ้ย ไอ้ตรงเนี้ยทำไมไม่ผ่านเนี่ย นี่เราผ่านได้แสดงว่าเรานูบเหรอเนี่ย ไม่ได้ เฮ้ย เราต้องมีวิวัฒนาการกันไป เด็กออกไป เฮ้ย ย่า เออ จุ๊บ นี่ ไม่โดนลุงแล้ว เอาละ คุณผู้หญิง ผมจะต้องผ่านคุณไปให้ได้ เฮ้ย นี่ เฮ้ย ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน โอเค รู้สึกว่า Pogo Fight ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ Pogo Fight มันเป็นชื่อด่านนะครับ Pogo Fight Pogo Fight เนี่ยครับ มา ตรงไหน ลุงครับ ลุงต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะฮะ ได้เลย เอ้ย จึ๊บนี่ เป็นไง อ้าว ลุงครับผม เออ ฉันยังไม่ทำอะไรเลย เขาโกหกครับ ผมขาดเร็ว เฮ้ย จึ๊บ นี่ ขาขาดแล้ว ดูฉันนะ เฮ้ย จึ๊บ นี่ไง ขาขาดใช่ไหม หัวขาดด้วย เฮ้ย เฮ้ยจึ๊บ นี่ลุง อย่ามาขวางลุง อ้าวขาขาดแล้วนั่นเนี่ย เห็นไหมว่าอย่าไปทำตามเด็กนะลุงนะ เราต้องให้เด็กทำตามเรา เฮ้ย นี่นะเด็ก เอ้ย ดื่มอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ดีเลย เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าทำอะไรที่มันไม่ดีเข้าใจไหม ไม่เข้าใจอะแขนผมขาดไปหนึ่งข้างแล้ว ทำไมลุงทำแบบนี้ เฮ้ย นี่ทำแบบนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยจืบนี่เฮ้ยจืบเฮ้ยจับ ทำไมมันไปไม่ได้เนี่ย มันติดอะไรครับ มันติดอะไร เฮ้ยจึบ เฮ้ยจึบนี่เฮ้ยจะ ไม่ได้ต้องไปต่อฮึบ
Oh my God!
เอ้ย เริ่มใหม่เถอะ เอาละครับลุงฮะคราวนี้นะลุงผ่านผมไม่ได้แน่ แน่ใจเลย แน่ใจแน่นอน ไม่แน่ใจอู้ ผ่านไม่ได้จริงด้วย เอ้ยเฮ้ยลุงอย่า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  ขนาดหลบยังโดน ทำไมมันเป็น แบบนี้เราลุงติดกับผมนะไอ้หนูทำอะไรอะไอ้หนุ่มทำอะไรทำอะไรไอ้หนุ่มลุงมันไม่ใช่อย่างที่ลุงคิด ลุงปล่อยผมไปเถอะเอ้ยลุง โอ๊ยทำไมวันนี้เจอแต่แมปอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค
เล่นด่านที่สี่สิ
เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนเอิร์ธ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีก2ด่านสุดท้ายแล้วพอเลยนะครับ หาด่านก่อน Pogo Fight โปอู้เนี่ย Pogo Fight Extreme น่าจะถูก น่าจะอ่านถูกนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรมากหรอกนะ ก็ พออ่านได้ฮ่าเชื่อผมเขาอีกแล้วลุง เกมที่แล้วแอบดื่มอะไรฮะแกเนี่ย เอ้ยโอ้ย ไม่เข้าใจนะไอ้พวกของมีคมมันเป็นอะไรกับตูดผมเนี่ย โอ้ย มันชอบไปโดนตลอดเลย ไม่ได้แค่ตูดโดนหัวด้วย มา แต่ผมสงสัยครับว่าไอ้ด้านล่างนี่คืออะไรครับ มันอาจจะเป็นทางลัดก็เป็นไปได้ครับ เอ๊ะ ใช่ ใช่ครับผม มันคือทางลัดสู่ความตาย เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งไม่ดี ทุกคนอย่าลอกเลียนแบบครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะเฮ้ย เอาหัวลง เอาหัวลงก็ตายอยู่ดี เพราะฉะนั้น เราต้องปล่อยมันเป็นอย่างที่เป็น เฮ้ย จึ๊บ เอาขาออก โอ้โห อย่า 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 ขนาดหลบยังโดนไอ้ปะออย ไม่ได้ เฮ้ย จะ โอ้ย มา ด่านสุดท้ายน่าจะพอเดี๋ยวนี้แล้วนะครับผม ด่านสุดท้ายมา ไหน Pogo Fight 1 คือทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็น map แนวโปโก้ ไม่รู้ว่าโปโก้แปลว่าอะไรนะครับ มันเป็นแนว Pogo Fight นะครับ ก็จะแบบว่าให้กระโดดแล้วตุ้มตุ้มไปนะครับ เราต้องตรวจสอบก่อนว่าด้านหลังมันมีอะไรหรือเปล่า จึ๊บ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ไป ค่อยๆกระโดดไป ฮึบ ฮึบ ทิมมี่ noob ใช่ มัน noob เฮ้ยจึ๊บ นี่ เฮ้ย ลุง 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 เย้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  โอ้โห โดนสองอันเลย อย่าได้ไหมเนี่ย มาผ่านไอหมอนั่นให้ได้ เราต้องผ่านไปให้ได้ครับ สักวัน เราต้องผ่านไปให้ได้ เฮ้ยจุ๊บ มันต้องมีสักวันแล้วนะ เฮ้ยจุ๊บ ลุง ลุง ทำไมลุงทำกับผมแบบนี้ ลุงไม่ได้ทำ เกมมันบอกมันให้ทำเอง ลุง ทำไมลุงทำแบบนี้ ลุง ลุง ระวัง นี่คือผลจากการที่ลุงทำกับผมไว้เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย อ่ะ ออกไป แล้วทำไมเราต้องค้างท่านี้ด้วยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นายจะทำอะไรฉันน่ะ เออจะบอกให้นายออกไปไงจะอยากตายเป็นเพื่อนฉันไงอ้าขาฉันต้องไปให้ได้เฮ้ยอะไรเนี่ย ขาผมเหลือข้างเดียวแล้ว เฮ้ย ไอเสือ ไอบีมนี่หว่า ไอบีม ช่วยฉันด้วย ไอบีม ไอบีมช่วยฉัน ไอบีม นั่นเฟิร์นใช่ไหมบีม ช่วยฉันด้วย บีม เอาเฟิร์นหล่นไปแล้วไอบีม ไอบีม ตับเฟิร์นไปสิ โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณได้ดูกันเยอะๆนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมได้ใกล้จะ30 sub แล้วนะครับผม ก็คือผมกำลังจะบอกว่า คลิปของผมนะผมกำลังจะมีเป็นแบบว่าแอนิเมชันนะครับผมซึ่งคลิปจะถัดคลิปที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เคยมีแอนิเมชันแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นอะคือมันเป็นภาพนิ่งไงครับหรือถ้าหากคุณไม่รู้ว่าเป็นคลิปไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนปุ่มตัว i นะผมด้านบนฝั่งนู้นนะครับเนี่ยเมาส์ผมชี้ไปฝั่งด้านฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวถ้าหากผมใส่แล้วผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับผม เป็นพวกชื่อเรื่องอะไรนะอ่ะเดี๋ยว <laughs> เป็นคนทำเองแล้วก็ลืมแล้วชื่อเรื่องอะไรการ์ตูนหรรษานะครับผมสร้างเอาไว้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ3ตอนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าหากผม เดี๋ยวเอ้ยนี่เป็นไงตอนนี้เรายังไม่โดนบาดเจ็บเลยเลยนะครับ แต่ถ้าหากผมมีเวลานะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนวแอนิเมชันที่แบบว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับผม ซึ่งผมได้ไปรู้วิธีทำมาแล้วครับผมมันต้องใช้โปรแกรมนะครับผมซึ่งผมก็ได้โหลดมาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะทำการศึกษาเรียนรู้นะครับผม และถ้าหากผมใช้เป็นเมื่อไหร่เนี่ยรับรองครับผม ทุกคนจะได้เห็นฝีมือผมแน่นอนว่าทำดีขนาดไหน โอเคแค่นี้บ๊ายบายครับผมบาย